สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ ตอนนี้อยู่กับส้มแบ้ Channel เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ส้มแบ้ก็อยู่ที่วัดกุดแห่เหมือนเดิมครับผมนี่จะมาดู FC นะครับผมมาดูคอหวยครับผม คอหวยมา ขอหวยจากรูปปั้นจระเข้ที่วัดกุดแห่นะครับผม นี่จะมาดูคุณยายสองท่านนี้ครับผมกำลังจดจดจ้องจ้องๆเลย โอ้เห็นตัวไหนครับพี่
บ่เห็นตัวใด
เห็นตัวไหน
ยังบ่เห็นเลย
บ่คือซ่องเบิ่งคักแท้แน่
มันคักมันบ่เห็น
โอ้เขาต้องเบิ่งในลูกตาเพิ่นนี่บ่
เออบ่ได้ลูกตาเพิ่นว่าซั่นว่า
ต้องส่องเข้าไปในลูกตาเนาะ ผมมาเมื่อนั้นว่าคนเห็นอยู่นี่อยู่พื้นปากเพิ่นนี่เพิ่นว่า35เพิ่นว่า ครับ เพิ่นพากันท่าอยู่นี่แหละตรงนี้แหละนี่ ครับ35เพิ่นว่า มาเมื่อนี้ต้อง
คนก็ว่าอยู่เบิ่งอยู่ลูกตาเพิ่นว่า
อ๋ออยู่ลูกตาเพิ่นเนาะอีเบ้อยู่บ้านไหนอยู่บ้านนี่บ่
บ่แม่อยู่เชียงยืนพุ่นน่ะ
เสียงยื่น
อืม
เสียงยื่นอุดรเฮานี่บ่
เออเชียงยืนอุดร
อ๋อเสียงยื่นอุดรนี่เนาะงวดก่อนให้น้ำเพิ่นบ่
หมู่แม่บ่ได้มาจักเที่ยแม่หัวก็มางวด
โอ้หากันมาครั้งแรก
เออครั้งแรก
ทางนั้นเห็นแล้ว ทางนั้นเห็นแล้ว ไหนไหนไหนฟ้าไปเลย โอ้
เห็นบ่ เอาน่ะนะนี่เห็นบ่น่ะนะ
เต็มเต็มเลยมั้งครับนี่
นี่แม่นี่แม่เห็นบ่เนี่ยนะ เห็นบ่เห็นแต่ข่อยบ่ เลขหยังจะว่า
ตรงไหนเนาะ
เป็นหยังคือบ่เห็นนี่
สีไหมครับสีไหมมึง มึงไหน
โทษเด้อจ้ะกันนี่แม่นี่นะเป็นเลขอยู่นี่เห็นบ่นี่
ตาบ่ดีตาบ่ดี
โอ
เห็น้บ่
ครับ
เห็นบ่
เจ้าถ่ายมาไกลๆโลด
เออถ้าไปใกล้
เห็นเป็น49ไหม
เห็นเป็น49บ่ครับ
จ้ะ
นะครับ49มาเต็มๆนะครับวันนี้จัดไปเลยครับ49เนาะ
เจ้าเห็นบ่ เอาลองเจ้าลองเบิ่งไม่ใกล้ๆก็เอา
เอาครับเอาครับเดี๋ยวผมเอาให้ <laughs> ผู้ตาดีเข้าไปเบิ่งเนาะ
ๆผู้ตาดี
ครับผม
เห็นบ่ เห็นหยังก็ว่าไปพอเห็นเป็น
ศูนย์ตัวเดียว
ห่านเห็นศูนย์ตัวเดียว
ไปเห็นศูนย์ตัวเดียว จังหวะคุณดูจังหวะ แต่ละเด้พอเห็นเป็นเลข4ก็เลขเก้าอยู่ไหม
บ่ดีเลย
บ่แม่นศูนย์เด้นั่นน่ะเก้าเด้นั่น
อยู่อัน
มันเป็นยักษ์อยู่แม่บ่เห็นบ่
เป็นน่านบ่โอ้นั่นบ่
จ้าเบิ่งดีๆแม่
เป็นยักษ์เออ
เป็นยักษ์อยู่เด้ นี่ล่ะเขาเห็นอยู่หม้องนี่เขาได้หลายบาทเป็นตัว
เนี่ย
โอ้
ได้200,000กว่าย่ายขายของ
เห็น200,000ก็อยู่นี่ได้200,000ก็อยู่นี่แล้วเนาะ
ถ้าลูกถูกลูกกินมาถวายดอกบัว
เลขศูนย์นั่นแหล้ว
แล้วก็เห็นเป็นเลขเก้า
เออ
เห็นศูนย์ด้วย
ห่านยายนี่ก็เห็นศูนย์เนาะ
ยุ่นมันเบิ่งใกล้ๆก็ได้
เห็นศูนย์บ่ครับ โอ้เห็นแต่ศูนย์
เอาเข้าไปใกล้
เออเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆครับผมศูนย์กับเก้าก็บ่ต่างกัน
ๆมันคือเลขเก้าคือเลขศูนย์ก็คือแต่ว่าข่อยว่าเป็นเก้า
โอ้
เป็นยักษ์
เป็นยักษ์เนาะ
จ้ะ
คือมีหางเนาะคือมีหางเก้าเข้ามา
เห็นบ่แม่
แต่ว่าเป็นยักษ์แล้วมัน
เออต้องเป็นยักษ์ เอาแก สุดแล้วแต่คนที่ว่าไปเด้อ เห็นแต่ละคนกับบ่คือกัน พอก็สังเกตดูว่าติดเบิ่งตรงใดมันดอก
เห็นอยู่ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละแต่ว่ากล้องมันมืดซูมก็ไม่ได้
ซีเข้าไปไม่ได้
ซูมเข้าไปไม่ได้ต้อง ถามดูว่าคุณยายจะเห็นตัวไหนครับผม
เห็นบ่น่ะ ทุกที่ข่อยมองบ่เห็นจักเที่ยมื้อนี้เห็นไหม
โอ้สุดเถอะก็มากครับพอเห็นแต่วันนี้เบิ้งเห็นคักๆเลย
บ่ทุกที่เขาบอกข่อยไปมองก็บ่เห็นจักเที่ยดอก
ครับผม
นี่แม่เบิ่งเอาโลดผู้ใดมองเห็น
49เลยครับเนาะ
จ้าได้ยินที่เจ้า
49เลยครับผม เบิ้ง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 ช่วยกัน
เบิ่งช่วยกันว่าสิแม่นบ่
เออ เบิ้งช่วยกันครับ คือบ่อยู่ใน
ข้างในน่ะแม่
บ้องห้างอันห้างต่อห้าง
ข้างในไปแน่น่ะแม่
เนี่ย
ที่ข่อยเบิ่งก็บ่เห็นจักเที่ยดอก
เป็นก้อนกลมๆเลยนะครับนะ
ลองเบิ่งเข้าไปทางในเลย
โอ้นั่นเด้น้อง
เห็นบ่
มึงเขาก็เห็น ตามาน้ำบ่
เห็นบ่เจ้าเห็นบ่เห็นแล้วบ่
นั่นเด้มึงเอาตามาน้ำบ่นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
เออ
เจ้าเห็นเป็นสิเป็นหยังบัดนี้ 249
ฮันดี249เลย
นั่นไงจะมาเบิ่งนี่
อุ้ย
สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานบ่ได้ลบหลู่บ่ได้ลวงนั่นเด้เจ้าเห็นบ่น่ะ
เออ
เด้249เห็นไป
249นะครับผม
ซื้อของกะสิมาออกโทรทัศน์
เออ
เอา หัวคน
249เต็มๆเลยครับมาแล้วเต็มๆเลยครับ 249เลย
นั่นน่ะเห็นอีหลี เจ้ามันเห็นบ่น้อย
เห็นซีเจ้าก็ว่ามันศูนย์
เออ เป็นยังไงครับ
สองอยู่หน้าน่ะสองอยู่หน้า
2อยู่หน้าเนาะ
มันเด่นน่ะยายมันเจ้าเห็นบ่ตัวใหญ่ให้แล้วพุ่นน่ะ
249 ฮันเดียว
มันเด่นเด่น
ข่อยก็เอาน้ำมูก็ได้
นั่นเด้นั่นน่ะ
เขาก็เห็นสองตัวนึง
เจ้าเห็นหยังบัด
เห็นแต่สองเก้า มันเห็นบ่คือกันเนาะ
สองอยู่หน้า
แม่น
สี่
สี่บ่เห็นก็เห็นแต่สองเก้า
เก้า เห็นแต่สี่แล้วก็มัน40ศูนย์อยู่ท้ายกันนี่เด้
เออ
สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานเฮ็ดซี่ให้เพิ่นเบิ่ง
อันเดี 40นะเป็นเนาะ40
นี่ศูนย์นี่ศูนย์อยู่ท้าย
ศูนย์มันอยู่ท้ายน่ะ
น่ะ
ศูนย์อยู่ท้ายอยู่อยู่ท้ายเห็นอยู่
เห็นไปบ่เนี่ย ศูนย์อยู่ท้าย
เห็นแต่เฮี้ยง
แต่ว่าสองบูสัตว์ไหล
เห็นแต่เฮี้ยงกันอยู่นั่นไหม
เห็นเขาว่ามัน40
ศูนย์จะอยู่ข้างหลังบ่
สี่อัน แม่นแม่น
อืม
นี่เด้อสิซี่ให้เบิ่งปู่เอ้ยอย่าให้ลูกหลานนั่นเด้อ นี่สอง
เออ
นี่สองนี่สี่นี่เก้าศูนย์อยู่ท้ายนี่
อืม
เขาก็เห็นแต่40นั่นล่ะ พอเราเห็นอยู่พี่ เฮี้ยงกันอยู่พี่
นั่นละสองตัวใหญ่หลาย
อืม คือกันบ่
เออ
ตรงกันบ่เลข
นี่เด้อเราเห็นเฮี้ยงกันอยู่พี่
เอาตัวนั้นคือตัวนั้นข้างในกับตัวเดียวกันนั่นเด้
โอ้
นั่นเด้เด่นเด่นเด่น
ข่อยบ่เห็นข่อยก็
น่ะขาวๆจะเห็นปะ
ข่อยบ่เห็นข่อยก็เสียน้ำเจ้า
ข้างในมันเป็น49หั่น
49เลยเนาะ
ตัวนี้นี่94นี่
น่ะ
ข้างในมัน 49 อีหลีหั่นน่ะเบิ่งแม่เนาะ
4994 เลย
เออแม่นแม่น
นั่น
ที่ปากจระเข้วัดกุดแห่ครับผมโอ้ 249 4994 4004มาเลยเฮาวิ่งซี่อย่างเดียวเลยเฮา
ซื้อได้วะล่ะเฮ้ย
<laughs> เนาะเฮาวิ่งซี่อย่างเดียวเลยเฮา
สี่อย่างเดียว
ซี่อย่างเดียวเลยโอ้ เห็นอยู่นี่ไปซื้ออยู่หันเลยเฮาบาทนี้เอาแล้วครับจัดเรียบร้อยครับผม จัดแล้วครับผมจัดแล้ว249เห็นตรงนี้เห็นตรงนั้นมาซื้อตรงนี้เลย
เออ
ได้แบ่งกันนะบอก
ค่ะมีวาสนาห่วมกัน
ข่อยบ่มีเงินข่อยบ่มีเงินหลาย
เอาเด้249เลยมั้งเนี่ย
ให้เป็นโชคเป็นรางวัล
หลายบ่
ปูชีพขาวโดนจิตโดนใจหกโตตรงเด้อค่ะ
อันนั้นน่ะข่อยเห็นอยู่นี่ข่อยก็เลยอยากได้ เอาใบหนึงก็จะว่าให้ข่อยเอาหมดชุดข่อยบ่มีเงิน
เจ้าเอาตัวไหน
บ่
เออ
มาสั่น
ต้องข่อยก็300อันนั้นก็300ก็ถูกต้อง
ใบเท่าไหร่ล่ะ
ใบละ150
โอ้
เอาโลด
ให้เป็นโชคเป็นรางวัล
เอานี่ข่อยให้เด้อนี่ กูเด้อให้ลูกถูกรางวัล
249จัดไปแล้วครับผม หวยที่ปากจระเข้ที่วัดกุนแห่นี่ครับผม249เลยโอ้จัดไปนี่ครับผม นี่ใครที่ตาดีเนาะ ที่ตาดีครับผมตาดี เพิ่งมาผมเดินทางมาไกลด้วยนี่ครับเห็นเนี่ยยังคุยกันเลยเนี่ย เห็นตรงนี้นะครับผมเห็นตรงนี้ เห็นตรงปากจระเข้ตรงนี้แล้วก็มาซื้อตรงนี้เลยครับผมเห็นปุ๊บซื้อปั๊บเลย ครับผมเห็นปุ๊บซื้อปั๊บเลย ที่วัดกุดแห่ที่วัดกุดแห่ นักท่องเที่ยวก็ยังทยอยมาเรื่อยๆ249นะครับผม249แผงนี้มีไหมเนาะ249ยังมีบ่เนาะแผงนี้เนาะ24949หมดแล้ว อ๋อ49ก็หมดแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม49หมดไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่โอ้ขายดีขายดีนะครับผม ที่วัดกุดแห่แล้วครับผมโอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเด้อ ครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ